โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมมาวันนี้เราอยู่กับ SD Gundam อีกเช่นเคยนะครับผมมา มาเริ่มเนื้อเรื่องกันเลยครับผมไปลุยกันต่อโอเคครับอ่าอันนี้ผมก็ได้เซตตัวละครแล้วครับผมอ่าระหว่างอ่าเลือก Wingman ทั้งสองตัวนะครับผมอ่าก็เป็น Wingman Knight กับเป็น Wingman แบบอ่าเป็น S S Gundam แองอะไรผมไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้อ่าแล้วก็ตัวบนเรานะฮะเล่นเป็นตัว SD Gundam ภาครู้สึกน่าจะเป็นภาคห้านะอ่าถ้าใครรู้ก็บอกผมด้วยนะว่าตัวนี้เป็นตัวอะไรนะแต่ผมเห็นเท่ดีก็เลยเลือกมานะครับอ่ะไปลุยกันเลยเกมเลยครับผมคราวนี้คงไม่ใช่ดวงศุกร์แน่ดาวศุกร์แน่
大丈夫、地球圏だから。
<laughs> ไม่ต้องห่วงเป็นเขตดาวโลกน่ะ
時はアフターコロニーせんきゅうひゅうごねん。
ช่วงปีเอ ซี หนึ่งเก้าห้า
地球圏統一連合が
ตอนที่กลุ่มพันธมิตรโลกเผชิญหน้ากับกลุ่ม
スペースコロニー軍と対立している時代。
อาอาณานิคมอวกาศ
地球連邦政府とは違うけど、
อ่าจึงต่างคนต่าง
構図は宇宙世紀と似てるのね。
ต่างรัฐบาล อ่านไม่ทันจริงๆนะครับ
まずはブレイク現象を調べるのが先決。
<laughs> อะไรที่อ่านทันก็จะอ่านนะฮะ
舞台はアフターコロニー時代の地球。戦火のニューポートシティに向かうよ。戦闘の停止にはサンクキングダム代表のリリーナ・ピースクラフトさんが不可欠。
โอ
場合によっては彼女を保護しないと。
้ รีน่า
ご機のガンダム、
เป็นผู้แทนนะเป็นตัวแทนโลกเหรอ
オペレーションメテオ、
กันดั้มห้าเครื่อง
そして完全平和主義。
อืมโอโปชั่นเมเทโอ
ここが首都
เอาละครับ
ニューポートシティ。
มาแล้วมาลุยกันต่อฮะ
こんなところが戦場に。
โอ้โหนี่มาลุยในบ้านเมืองเลยเหรอเนี่ยอืมเฮ้ยอืมโอ้โห
ナイトロ旦那、
มาแล้วครับ
あんたの剣と槍さばき当てにしてるぜ。
อ๋อ คอนคอน
俺は撃ちまくるからよ。
มานกันดั้มนะครับผมอ่าตัวนี้ชื่อคอมคอมมานกันดั้มนี่อันนี้ไนท์กันดั้มนะครับผมอ่าผมเลือกมานะ
コマンド殿の大砲も引けを取ってはいない。命ある限り戦いましょうぞ。
อ่าเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยนี่ตัวเราอย่างเท่
えっと、こちらマグアナク隊さんばん隊。
โอเคไปฮะ
カトル様は戻られているの？
นี่เล่นยังไงอ๋อนี่ฟันโอ้
カトル様だって
ดูดิ
まだ戻られていない。
ได้เลยนะ
この時点でサンドロックも
อืม ลองคอมโบนี้ดิอู้
ガンダムエピオンは？
อืม
エピオン？
อ๋อนี่คือเป็นยุง
何のことだ。
それじゃあ
เหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ルクレツィア・ノイン特尉は？
ขอดูลองใหม่ได้ไหม
通信がつながらない。
โหพวกแม่งเยอะเลยว่ะ
ここで我々だけでも。
さくら、
อ๋อ
どうなってるの？
อ๋อแล้วก็ยิงไปอย่างนี้โอเคเป็นคนปล่อยไปอย่างนี้นะ
本来ここにいるべき人たちは軒並みいないんだよ。
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจีดิ
じゃあエドモントの時と同じ
อ๋อจียิง
小隊長と私たちは。
จียิงเลเซอร์จียิงโหยิงที
そういうこと。
ยิงทีหลับเลยวะโอเคฮะเหมือนบอสจะมาแล้วอ๋อไม่ใช่นี่มอนกระจอก
まずあれって
หมาอืมอืมอืม
バルバトスと入れ替わったランバラル隊のフグ
อืมเดี๋ยวกด วี ค้างดิโอ้งัดขึ้น
にしては数が多くない？
เดี๋ยวอืมอืม
フグ自体は量産機だからおかしくはないけど、
เดี๋ยว อืมปันปันอื
残念ながらラル隊はいないみたい。
ม
あれもない、あの人もいない。
โอ้โหได้ครับพอกดคลิกค้างคือเป็นการยิงรอบข้างนะ
そんなのばっかりね。お、それだよ犬姉さん。
โอเคได้เก็บของได้เก็บเหรียญไว้ก่อนไปไงต่อ
このブレイクミッションの違和感。人も物も、そしてガンダムも、
อ๋อไปงู้นอื
この歴史を動かすファクターが全然存在してない。じゃ
ม
サンクキングダムの代表リリーナさんもいないんじゃないの？
ยิง อืม อืมอืม
王国解体宣言もさせないんだ。
มาครับ
この戦闘を終わらせる方法がない。
ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห ไอ้เวรนี่ หืม หืม อืม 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 รู้สึกว่าเหมือนเกมกันดั้มสามก๊กคือจะฟันแหลกมากกว่านะ ไม่เป็นไร อืม ยิง ยิง มาดิ
またグフの増援。マグアナム兵、
มา อืมยิง
警戒してください。
ยิง
うーん、
เอฟ
あれにもラル大尉はいるな。
เอานี่ไปกินอืม อืม
けど
อืมอืม
手はあるかも。
โอเค
小隊長さん、
ได้อยู่ได้อยู่ไปไงต่อวะนะอืมอืมแม่งมารัวแล้ว
グフは残らず撃破して、そこからデータ追跡をかけてみる。
อืม อืมอืม
パイロットじゃなくモビルスーツからってこと。
ยิง ยิง เดี๋ยว โอเค มา มา ยิง โห ยิงทีร้อยขึ้นครับ
小隊長さん、追わなくていいよ。
โห ตัวละครเรายังโหดตอนนี้
こっちのも。
มา
さくら、さっきのグフ軍団からデータ追跡はできた？
ซากุระ
もちろん。
แน่นอน
これでランバラル大尉が。
ตอนนี้เรือเอกก็รับ
ユノ、ブレイクアラート、ブレイクアラート。ハロー、どうしたの急に。アラートって
รับเบาะแสแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ข้าไม่ตายเราใช้ได้นะ
何これ。介入プログラマーを検知。
แจ้งเตือนอะไรเนี่ย ตรวจพบ อ้าว บอสมา บอสมา
なるほど。あれが新たに選ばれた。
เฮอร์เมส เมอร์คิวรี โอ้ เมส เมอร์คิวรี เฮ้ย อันแน
ガンダムラトレイヤー、ハーメス・マーキュリー、
่ กันดั้มลาเทียน
出る。
มาแล้วครับ ไอ้ตัวนี้กันดั้มลาเทียน บอสใช่ไหมมึงอะ
さて、
มา ไม่กลัว
見せて。
อืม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 
その力が、このジーユニバースに足るものかよ。
อืมจัดไปคอมโบอืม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 
データベースにないよ、あんなの。それにあの顔は
อืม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 
ガンダム。小隊長、
มามึง
気をつけて。
小隊
ไปไหน อืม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 อื
パイロットはプログラマーではないのかね。
ม เดี๋ยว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 
君は何者なの？
มานี่เลย ขอข้าไม่ตายหน่อยครับมาตัด
今回はパイロットとプログラマーをそれぞれ混ぜて
โอ้โห ข้าไม่ตายผมอย่างสุดยอด
という。
โอ้โห บอสตายเลย
さすがだな、小隊長君。やはり機体のアップデートが必要か。
เยี่ยมจริงๆคุณหัวหน้า จะเป็นต้องจัดอันดับ
そして、
นู่นแล้วไว้พบกันใหม่แม่สาวน้อย
また会おう、リトルレディ。
โอ้โห ลอยไปเลย
待ちなさい。
มึงแพ้แล้วไง
何者なの？ガンダムラトレイヤー、やっぱりデータにないんだよ。
กันดั้มลาเทียไม่มีอยู่ในข้อมูลจริงๆด้วย
あのキザ男、何をどこまで知ってるのかしら。
ผู้ชายขี้เก๊กนี่อยู่ในเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
ジノ姉さん、
<laughs> โอ้โหเดินทีนี่คือแบบ
それを考えてる暇はなさそうだよ。
บ้านตึกพังหมดเลยนะ
あいつの無理な介入でこのミッションのデータが壊れ始めてる。はあ、
เจอข้าไม่ตายผมก็ไปหลับเลย
ほんとどこまでも迷惑な。
โอ้โห
さくら、ブレイクアウト急いで。
ไปไป โป๊กโป๊ก
お前の働き、まさに J アームズ。
โอเค ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ อ่า จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ โอเค เกมมันไวไป ไปครับ ไปต่อกันอีกรอบนึง
あった。
ฟูเกือบไปแล้วเป็นภารกิจที่เลวร้ายชะมัด <laughs> ล้มเหลวแล้วที่เรียกภารกิจผันผวน
ひどい壊れ方をしたミッションだったね。ブレイクミッションとはよく言ったものね。ほとんど歴史として成立してなかった。それに
เนี่ย ไอตัวเนี้ยไอขี้เก๊ก <laughs>
最後のガンダムは何だったの？ハーメス・マーキュリーって名乗ったけど、
เฮอร์เมสเมอร์คิวรีนะครับผม เธอรู้จักเขาบ้างไหม
あなた知ってる？私が閲覧できるデータベースには載ってないんだよね。
มันไม่อยู่ในฐานข้อมูล ที่ฉันเข้าถึงไม่ได้ เนี่ยไอตัวเนี้ยเป็นใครเนี่ยกันดั้มลาเทียเครื่องนั้น
あのガンダムラトレイヤー、どの歴史にも存在してないんだよね。
ไม่มีตัวตนในระบบประวัติศาสตร์เลย
どこにも存在しないガンダム。
เลยสินะ เห็นพูดถึงเรื่องนักบินกับโปรแกรมเมอร์ด้วย
なのに私たちのことは知ってるみたいだったけど、パイロットとプログラマーがどうとか。データベースを閲覧できるよう
ฉันขอระบบควบคุมเข้าถึงฐานข้อมูลไปแล้ว
管理システムに申請したから、しばしお待ちを。
トゥルーミッション発生。トゥルーミッション発生。
กรุณารอสักครู่ เกิดภารกิจจริง เกิดภารกิจจริง
ハロ君、いいタイミング。
ฮาโลคุ
量産型グフのデータの追跡に成功したみたいだね。これで
ได้จังหวะพอดีเลย อ๋อตอนนี้ก็นำ
消えたランバラル大尉のグフを元の歴史に登録し直せる。
ฝูงของเรือเอกละเอกรามาโอ้อ่านไม่ทัน <laughs> ต้องขอโทษนะครับบางทีอ่านผิดอ่านถูกอ่านไม่ทันขอโทษด้วยนะครับผม
歴史への再登録って具体的にはどうするの？もう一度あの時のミッション、ソダンの町近郊でランバラル隊と戦うんだよ。
ก็ต้องทำภารกิจในตอนนั้น สู้กับหน่วยลัมบะ
ガンダムバルバトスが現れた
ลัมบะเหรอ
あの場所か。ちょっとしたタイムスリップって感じね。
<laughs> สถานที่ สถานที่กันดั้มบาบาบอสก็ปรากฏตัวนี่
ただ間違った歴史を変えるんじゃなく、正しい歴史をなぞることが重要だよ。私たちで史実を成立させるってやつね。
พวกเราต้องทำความจริงตามประวัติศาสตร์ใช่ไหม
その上でデータを登録し直せば、晴れて歴史データの修復が終了するってわけ。
それがトゥルーミッション。ユノ頑張れ。小隊長頑張れ。
やるわよ小隊長。私たちの歴史の修正だものね。じゃあ小隊長さん、トゥルーミッションを選択してみて。
มาครับผม โอ้โห นี่ไง อันนี้ตั้งแต่เนื้อเรื่องแรกที่เรามาปรากฏตัวนะครับผม
ナイトの旦那、
มาแล้วครับผม
あんたの剣と槍さばき当てにしてるぜ。
คอมมากันดั้ม มาแล้วฮะ
俺は撃ちまくるからよ。
ท่านอัศวิน
コマンド殿の大砲も引けを取ってはいない。
มาแล้วผม ไนท์กันดั้มมาวะ
命ある限り戦いましょうぞ。
เฮ้ย
ホワイトベースを見つけたのか。フラウボーがつけられたんだ。
อือหืออ้าว เดี๋ยวนะ กันดั้ม original มาว่ะ มาครับ โอ้โห อันนี้เรามีผู้ช่วยถึงสามตัวเลย
あのグフってモビルスーツに出てこられたらガンキャノンもタンクもイチコロだ。
ไป ไป อืมอืมอืม
こちらブライト、
อืม
早く戻れ。
เดี๋ยวเดี๋ยว
ジオンの追撃隊から攻撃を受けている。
เดี๋ยว มามายิงยิง
前の追撃と同じ。
ยิง
ユノ国務総長、
ยิงยิง
起動します。
ยิงทีตายเลยว่ะ
艦長、アムロ総長をお連れしますね。
<laughs> ผมยิงทีตายเลยนะฮะ
フラウの報告通り。
ตัวแรง
分かった。
ตัวแรง
船の直縁に回れ。
ไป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 
フラウボーなんてよこしやがって。
回り込める別ルートがある。
อ๋อแม่งหลบเหรอ หลบเหรอ
この前はなかったよね。
เดี๋ยวหลบใช่ไหม
小隊長、
หลบ
正面突破か回り込んで側面をつくか、
หลบยิง หลับไป
判断は任せるわ。
เฮ้ย โอเค
直撃させる。
อื้อหือ โดนไปเต็มๆ โอเค มาครับฟันมั่งดีกว่า
ランバラル隊の通信を傍受。
มา มา อื
俺が飛び出す。
ม
その間にタンクをやれ。
ไปครับ
あ、はい、ラール大尉。
อื้อหือ อืม อืม อืม
隊長やりました。
โอ้โห มึงยิงกูร่วงเลยนะ
タンクをやりましたよ。
มึงรู้ไหมเนี่ย เฮ้ยอื้อหือ
何を寝ぼけておるか。
โอเคเข้า cutscene ก่อนเลยเอ๊ะ
あれ、コアファイター。
คอนไฟเตอร์
ユウさん迎えに来てくれたのか。
อืมโอ้โห โดนบอมยิงว่ะ
急ごう、アムロ艦長さん。
เดี๋ยวได้ อืม กระโดดแม่งไปยิงดีกว่า ลืมไป เราเหาะได้ <chuckles>
おっと、ホワイトベースから通信。
เดี๋ยวเหาะขึ้นไป
ユノ、
เฮ้ย
遅いぞ。
โอ้โห โอ้โห
何やってんの。
อย่างโหดพอกด
お前には指揮所からの通信支援を任せる。
วีค้าง มา
了解です。ガンダムはそのまま戦列に復帰します。
หืม อืม หืมอืมอืม
どんな理由があろうと独断専行は重罪だ。
มาฟันโอ้โห คือตัวนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค
今は頼らざるを得ん。いいな、
ล่วงเลย
アムロ。
ล่วง
役者間揃ったけど、
ยิงอื ม ยิง
時間軸がずれてるかも。
ยิง โอเค
ホワイトベースが着底したままだ。
ไปไหนต่อแมงอยู่ข้างบนอีกเหรอ
本来なら取り付いたグフを背面飛行で振り落として
อืม โอ้ หมดยัง
上空へ退避してるはずなんだけど。
ยังครับโอ้โหตัวนี้คือมัน มันจัด
背面飛行、
อืมอืม อืม
館内どうなっちゃうわけ？
未来さん無茶するな。
ไปฮะ ไปไหน มึง เออ เดี๋ยว ยิง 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 มา ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก เฮ้ย อืม เฮ้ย คำเตือน บอสไฟท์มา ตัวไหนมาวะเนี่ย ไอตัวเดิมหรือเปล่า นั่นไง
木馬を落とす。
อ่า
抜かるなよ、お前たち。
ลัมบะราม จัดการ
ザクとは違うのだよ、ザクとは。
ไม้เหมือดซะ นี่มันไม่เหมือนกับซาคุงอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ทัน <chuckles> ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม ได้ กูไม่กลัวมึงเลย
ガンダムバルバトスに
ตัวเทพกับมึงกูก็ล้มมาแล้ว
ならなかった。
มา
グフのままね。
มึงมันเอออืมอืม
トゥルーミッションだからね。
เดี๋ยวขอฟันลูกกระจอกก่อน
歴史は正しく流れてるってこと。
อืมอืมอืม อืมอืม โอเค
さあ、
แหม
兵士の運命を決めるとしようか。
มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนอ๋อ
ガンダム。
อยู่นู่น
グフめ。
กันดั้มเหรออืมอืมโอเค
史実を成立させるためには
ฆ่าไม่ตายไปเลยครับผม
ここで勝たないと。言った通りよ、小隊長。
มา มึง อื้อหือ อื้อหือ
あ
เลือดลุกรัวครับ อืม
正確な射撃だ。
อืม อืม แล้วก็ตามด้วยคอมโบอืม
それ以外コンピューターには
อืม อืม อืม
思い切りのいいパイロットだ。
อืมลุม ลุมแม่งอืม
手強い。
อืม
しかし。
ええ、
อืมเดี๋ยว
すごいパワーだ。
มา เฮ้ยอื้อหืออื้อหือ
さすがベテランのノルグフ。相手を怯えて
อืมอืม อืม
組ませるほどの威圧感
อืมอืมอืม อืม อืมอืมฟัน
だからって負けられない。
เฮ้ย อะไรเคาน์เตอร์ไปดิมาดิ
小隊長、アムロ総長。
มาดิ มาอืมอืม
やるなガンダム。
อืม
しかし
อืม อืมอืม
こちらとて
อืม อืม
まだまだ操縦系統がやられたわけではない。
อืม เอาเอานี่ไปอีกรอบนึงมึง อืม อื้อหื แล้วก็ปั่น โอเค ชนะแล้วครับผม เป็นไงล่ะ
見事だな。
ยอดเยี่ยมมากแต่ว่านะไอ้หนู
しかし坊主、
แกไม่ได้ชนะด้วยพลังคนตัวเองหรอก
自分の力で勝ったのではないぞ。
ไม่ได้ชนะพลังของตัวเองหรอกนะ
そのモビルスーツの性能のおかげだということを忘れるな。
ไม่พลังของตัวเองได้ไงพลังของกูนี่ไงเพราะกูเล่นไง <laughs> ว่าแพ้อะไรยังไม่ยอมรับ
負け惜しみよ、待て。
ラル大尉の脱出を確認。
อีกเดี๋ยวก่อนสิ <chuckles>
彼自身のフラグメントキーも見つかったよ。
เรือเอกรามหนีไปแล้ว
あとはこのシミュレーションデータを再登録すれば
หมอมันเป็นแค่เรือเอก โอเคฮะโอ้ยเอาจริงกันดั้มไนท์น่าเล่นนะ
ブレイク修正は完了。よかった。
อืม
アムロ総長、お疲れ様でした。
เนี่ยแต่กันดั้มอันเนี้ยน่าเล่น
これで
僕は
กันดั้มตัวนี้เท่มากเลย
総長。
僕はあの人に勝ちたい。
ฉันอยากชนะคนคนนั้น
まったく胸くそ悪い奴らだったぜ。
อะไรอะ หน่อยจะพวกน่ารำคาญ เออใช่ มึงแพ้ไง โอเคครับผม ก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่ฮะ แล้วก็มาเข้า cutscene
トゥルーミッション検索該当あり。
มาเข้าสองคนนี้
トゥルーミッション検索該当あり。
คุยกันเหมือนเดิมนะฮะ ค้นหาภารกิจจริง ค้นหาภารกิจจริง พบเป้าหมายที่เข้าข่าย
さっき回収したっていう
อ๋ออ่ะคุยกันครับ
新しいフラグメントキーがあるから。
พอมี Fragment Key อันใหม่
イエス、姉さん。薬剤戦の後失われたとされる技術、
Yes คุณพี่ นั่นคือข้อมูลของระบบ
荒屋敷システムのデータをね。
แปรฐานเหรอ ยอนยาน
あ、
แปรยาน
ポストディザスターの歴史、
<laughs> อ่านผิดอ่านถูกนะผมอะ
ガンダムバルバトス関連ね。その通り。
อ๋อ ใช่แล้วเป็นโค้ดโปรแกรมสำคัญในการแก้ไขปฏิบัติการผันผวนที่แอน
エドモントンのブレイク現象を修正する重要なプログラムコードだよ。ただ
แอนดัมเต็ม
ちょっとデータにエラーがあるみたい。
<chuckles> อ่านผิดอ่านถูกนะฮะ
大丈夫かなこれ。ハロ先輩、ちょっと来て。
なんださくら、なんださくら。
อะไรเหรอ
荒屋敷のデータをインプットするよ。データリンク。
ไอ้ลูกบอลตัวนี้แม่งชอบพูดซ้ำเว้ย
パスコードは君の旗をあげろ。
<chuckles> ยกธงขึ้นซ้า <chuckles>
あにゃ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 。
งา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 
エラー。
Error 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 <chuckles> เดี๋ยวก่อนสิ
ちょっとハロさくら、
ฮาโร่ซากุระ
勝手にバグったデータを入力しないで。
อย่าป้อนข้อมูลที่ โอ้ย เอาเป็นข้อมูลที่ผิดแล้วกันนะฮะ <chuckles> อ่านไม่ทัน
修正完了。
ฟู แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว
変わったプログラムコードだったけど。
จะเป็นโค้ดโปรแกรมที่ประหลาดชะมัด
ハロ、大丈夫？
さくら、もう勘弁しろ、さくら。
ซากุระพอสักทีเถอะ ซากุระ <chuckles>
他にもおかしなコードは直しといたけど。
ฉันแก้โค้ดแปลกๆอันอื่นไปด้วย
さくら、
ซากุระ ห้ามทำอะไรตามอำเภอใจนะ
勝手なことはしないでよね。やっぱり並のプログラマーじゃないね。
<chuckles> โดนด่าแล้วครับ ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ธรรมดาจริงๆด้วย
だからこそ彼女は管理システムに選ばれた。
เพราะเป็นแบบนี้แหละระบบควบคุมถึงได้เลือกเธอ
さくら、聞いてるの？
ซากุระฟังอยู่หรือเปล่า
次やったらお仕置き用のコンピューターウイルスを投与するからね。
ไปๆมาๆแม่งตีกันเนี่ยนะฮะ กลัวแล้วจ้า
トゥルーミッション発生。
เกิดภารกิจจริง
トゥルーミッション発生。
เกิดภารกิจจริง ฟู
一時はどうなることかと思ったけど、
กังวลอยู่ พักหนึ่งว่าจะเป็นยังไงแต่แบบนี้ดูเหมือนว่าจะ
これでエドモントンの街に行けそうね。このG ユニバースに関わる各種データのコード解析。時間を見つけてちゃんとやっておいた方が良さそうね。
จะไม่เป็นไรแล้วล่ะอืม <chuckles> ผมแปลรวบรัดเลยให้นะฮะ โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาโอเคฮะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ